ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมารวมบัคไฟติ้งสเอ้ยไม่ใช่บัคไฟติ้งสไตล์ครับผม บัคแรกคือบัคขาดำนะ จิบปินมากัน มันจะเป็นแค่เสียงนะครับ ก็เนาะไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ค่อยเท่นะ อ่ะ อย่างแรกเราใช้ ต้องต้องได้ผลเฉพาะ skill Z นะครับผม กดค้างไว้แล้วกดคำว่าตกลง เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ได้วะวะ เออช่างช่างช่างเถอะครับ ต่อไปเป็นเป็นบัคบัคคาราเต้มันเงือก ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงเกมจะดังหรือเปล่าว่าปิดเสียงเกมไปแล้ว แค่แค่รีเสียงแค่ โคตรดัง เออคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ หนูจะคุยของแบ็คเล็กแล้วกัน มันจะไม่ดูดูไม่มีอะไรนะครับผม แต่แต่ตรงลองสังเกตตรงตรงหมัดสิครับ มันจะมีเอออะไรอะเป็นวงกลมสีน้ำเงินนะครับ เอ้ยไม่ใช่สีสีฟ้าอ่อน นะครับ ก็ก็ไม่ค่อยเท่มากนักหรอกครับแต่ก็ทำเล่นเฉยๆนั่นแหละ ไปดูที่บัคตอนต่อไปเลยนะครับ ไปดูบัคตอนบัคต่อไปกันครับผมมันเป็นบัคไซบอร์กนะ เดี๋ยวขอ ขอเอาขอไอ้นี่กัน คุยคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ให้มาจะบอกก่อนเพราะว่าผมเคยซื้อไปละ อืม เป็นเป็นยังไงโอลาโอล่านะครับผมแต่ว่าต่อยไม่หยุดเลย คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวใดตัวใดตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับเหมือนเดิม อ่า นี่ไงได้ละ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันไม่มีวันหยุดเลยครับนอกจากการรีตัวครับ ใช้ skill ใช้ skill อะไรก็ได้ แต่ Fighting Style เราจะใช้ไม่ได้นะครับผม กดอีก ผมขอเรียกบักบักว่า บักโอลาโอลาแล้วกันครับ โอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กขอรีตัวแล้วกันว่ามันเหล็ก โอลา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 หายตัวเฉยเลย มาดูที่บักกรงเล็บมังกรนะครับผม เดี๋ยวขอรีตัวก่อน ก็เหมือนเดิมครับคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งตัวใดตัวอะไรก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นตัวขา Fighting Star เท่านั้นนะครับผม กด skill ค้างว่า แล้วก็แล้วก็กดคำโอ้ขอเป็นขาดำเหมือนเดิม ไม่รู้อ่ะเป็นอะไรกับขาดำไม่รู้เหมือนกันว่ากูเป็นอะไรเป็นอะไรกับขาดำมาลองรอ skill X นะครับ อ่าตายแล้ว นี่มาบักนี้ก็เท่อยู่นะโคตรเท่เลย ลองลองลองดู อะไรเนี่ย อ่า ดูดู โอ้ยโอ้ยโคตรดังเลย อ่า นี่ นี่แล้วครับผม คู่กับบีเซตโคตรเท่เลย เหมือนมันเป็นบั๊กยังไงอะครับ ง้างง้างมืออะทำนองทำนองเหมือนง้างมือครับ ก็ประมาณนั้น แล้วก็จะมี skill Z ด้วยนะครับผม มันจะมี skill Z ด้วย หรือเปล่าวะ ไม่น่ามีเนาะ โอเค นี่ก็น่าจะเป็นบั๊กสุดท้ายแล้วนะครับผม นั่นก็คือบั๊กอิเล็กโตนั่นเอง ใช้ได้กับ skill C เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยว โอ้ยแหลกแหลกแหลก เครื่องผมเครื่องแม่ไม่ค่อยแรงนักนักนะครับ อืม ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวอยู่ไม่มีใครอยู่เลย อ่าเดี๋ยวละเหมือนเดิมครับคุยกับคุยกับตัวอื่นครับ กด skill ค้างไว้แล้วกดคำว่าตกลง โอ้ยยัง lag เลยโคตร lag อืม มันจะเป็นบั๊กยังไงอ่ะ คือนอนถาวรเลยอ่ะ เดี๋ยวทุกคนก็ก็ดูเอาเองแล้วกันครับ ฮะ เออเดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกู lag กู lag โอ้ยโอ้ยโคตร lag เลย เดี๋ยวนะทำไมทำไมอิเล็กโตเป็นงี้วะ ไม่เข้าใจ อ่าได้แล้ว ก็บั๊กนั้นจะประมาณนี้นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเรียกบั๊กอย่างนี้ยังไงโคตรน่าเกลียดเลย โคตรน่าเกลียดเลยโอ้โหเบ่งบั๊กคนนี้โคตรน่าเกลียด เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเงี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck อารมณ์เหมือนเหมือนซุ่มเลยอะซุ่มซุ่มโจมตี โอ้ยโคตรเลย เออไอ้หนุ่มอย่าปล่อย skill กู lag ไทยแหละแบบ ก็คลิปนี้ขอจบสำหรับเพียงเท่านี้นะครับผม ไป